นึกถึงท่านนะ นึกไม่ออกก็ลืมตาดูนะ ขอบารมีท่านน้อมกำลังจักรพรรดิ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตผ่านที่เรา กำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละอัญเชิญเทพพรหมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอปาติกะ บริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไปแถวบ้านเรานะ ที่ทำงานที่เราอาศัยนั่นนะที่เราเลี้ยงชีพนั่นแหละ หลวงตาอ้อยในหลวงนะรัชกาลที่เก้า พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเจ้าเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพญาครุฑยักษ์นาคคนดันรับแลพระศกกุมพันพ้องบริวาร ชาวป่าหิมพานต์ทั้งหมด ฤาษีดาบสนักบวชทั้งหลายพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศกแม่ธรณีสวดพร้อมกับเรานะฮะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุ ทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธังสีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุท โธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา ปัจคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา ปัจคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา ปัจคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ ม ณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อา หังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆาปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาคีทานังวารังคันธัง สีวาลีจะ